ดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เรามาที่หัวหิน เดี๋ยวจะพาเดินดูตลาดนัด ตลาดอะไรอะเก่ง เนี่ยทุกคนตลาดดูไฟสวยมากเลยอะ มีขายอะไรไม่รู้ ขายกับข้าวอ่ะ โอ้ แต่งร้านแต่งหน้าร้านสวย สวยนะเนี่ยทำสวย เขาจะมีงานแบบเก่ง งานเบียร์ โอ้ตลาด สนามอะไร สนามบิน ตลาดสนามบิน นี่ ชื่อตลาด เนี่ยชื่อตลาด ตลาดสนามบิน
นี่มันเป็น ตึกร้างอ่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ไหมเหมือนตึกสร้างไม่เสร็จอ่ะ
น่าจะใช่ป่ะ อ๋อเขามีดนตรี เขามีดนตรีสด ไหนอะ ที่จอดรถไม่ใช่เหรอ
แต่นี่มันเป็นตึกร้าง
อุ้ยตัวอะไรอะเก่ง อ๋อ มันเป็น แต่เขาทำเป็นที่จอดรถใช่ป่ะ โอ้ของขาย มีเสื้อผ้า มีของขาย เออ ไปเดินข้างล่างไป มีของขายเยอะอยู่นะคะทุกคน ตลาดนัดหัวหินตลาดนัดสนามบิน หัวหินค่ะ โอ้ยข้าวโพดย่าง น่ากิน โอ้มีร้านขายของเยอะอยู่นะ เพิ่งกินข้าวมาจ้า โอ้ยรู้อย่างนี้มากินผัดไทยแถวนี้ดีกว่าเนาะ
น้องก็บอกอยาก
<laughs> อาหารเพียบเลยอะ
ก็พาเพื่อนมากิน
นะ
มาหัวหินครั้งหน้าค่อยมากิน
ไว้ข้างหน้า โอ้ โหมีที่นั่งด้วยดิ แม่มีที่นั่ง มีที่นั่ง อันนี้เป็นฟาง แต่ มีของกิน มาล่า ไม่รู้สิแม่ก็เพิ่งเห็นเนี่ย แล้วตึกเขาติดไฟเลยสวยนะตึกอะ ทำไมร้านไม่มี
ติดไฟให้คนรู้ถ้าเขาไม่ติดไฟเราก็ไม่เห็นไง
ทำไมร้านไม่มีเลยเขาเก็บหมดแล้วนี่
ร้านมันก็เยอะขึ้นเอง
ตลาดนัด สนามบิน หัวหินค่ะทุกคน มีร้านอาหาร ร้านขนม มีดนตรี ก็มีของเครื่องดื่ม กล้วยก็มี กล้วยย่าง ป้าขายไง มีดนตรีสดเล่น กินน้ำ เอาน้ำมะพร้าวไหมเอาไปกินที่บ้าน น้ำมะพร้าวไหม ซื้อน้ำมะพร้าวก่อน ลูกเท่าไหร่คะ
อันนี้จะ35ค่ะ ถ้าอันนี้ไซส์ใหญ่40ส่วนถุงกับแก้ว25 บาท
เอาอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้35ค่ะ
เอาสองอัน มะพร้าวอ่อนใช่ปะ
ใช่ค่ะเนื้อจะไม่แข็งมากค่ะ
ซื้อมะพร้าวอ่อน
ขอบคุณนะคะ
มะพร้าวสด
ปลาเป้าด้วยเด้อ
ๆฮะ
ปลาเป้า
อะไร
ปลาเอ้ยยิบเป้า
อ๋อ
เดินไปเข้าฝั่งนู้น
ซื้อชุดซื้อชุด มีที่ให้เด็กเล่นด้วยทุกคน มีดนตรี
ส่งผลงานเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วกันครับผมนะฮะ
ร้านญี่ปุ่น
สักหนึ่งเพลงนะครับผมนะฮะ อย่าลืมนะครับผมตลาดสนามบินนะฮะ มีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมนะฮะ
อ๋อ
ศูนย์อาหารนั่งรับประทานชิวๆนะครับผมนะฮะ
มีคนอยู่นะทุกคน เขามีเฉพาะวันเสาร์
กี่วัน เดือนปี
ศุกร์เสาร์ อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์
ผ่านทางชีวิต
อ๋อ
หลากหลาย
ก็ที่นั่งก็โอเคอยู่นะ เนี่ยเออ อยากนั่งไหม บอก <laughs> คนก็โอเค
จอดรถก็เยอะแยะ
เออ ที่จอดรถก็เยอะ เป็นตึกด้วยที่จอดรถอะเนาะแล้วข้างนอกก็จอดได้ ตรงข้ามก็สนามบินด้วยเนี่ย ใครอยากมาเที่ยวมาได้นะทุกคน ตลาดสนามบิน มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีของกินมากมาย โนอะไรนะ ขายของก็ไม่แพงนะ10 บาทเองเนาะไม้ละ ยายก็มีชานม ตลาดน้ำสวัสดี ไม่ใช่ตลาดสนามบิน ตลาดสนามบิน ตรงนั้นเป็น
ป้ายมันมองไม่เห็นเลย
เนาะ ป้ายมองไม่ค่อยอะไรอ่ะเก่งตรงนั้นน่ะร้านอาหารใช่ป่ะ
ร้านเหล้า
ร้าน โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืม
เนี่ยแต่ละ นี่ป้ายมองไม่ค่อยเห็น
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย